เนเสญาเมอูเลตาละปวาปู มาฮากุฮากอตาอาชิดูแล ตาแกหอเลตาฮากุฮากอเลทีโพกอโพ เสโพบาโพฮากอ ตาโพตาคาซีโจเดโดเดชิเกลีสอกอตะเรบา ตามาเลมากาตะเรบาปนอโคตาอุชูโอเคลบาโด ไปแอดอทีเปกอจอแต่เลทาปาโอดอกลีกซอเลอาเรดอทีโพกอโพเลอาเรียวาเมตาเรโดเลปตาโอมู แกวมือนะแกปากว่าช่วยทีโพกอโพดอปตาโอมูสกอชูตาระเกนมาตาอีเซลอ